โตโน่ปลื้มหวนช่วยทัพอยุธยายูไนเต็ดคว้าชัย FA คัพหลังซ้อมว่ายน้ำเป็นเดือน โตโน่ ภากินคำวิไลศักดิ์นักร้องหนุ่มและนักแสดงชื่อดังเปิดใจสุดดีใจที่ได้หวนกลับมาลงสนามช่วยเพื่อนร่วมทีม นักรบอโยธยา อยุธยายูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีก 2 ในเกมบุกชนะทัพหลวงยูไนเต็ดทีมจากลีกสมัครเล่นด้วยสกอร์ 4-2 ในการแข่งขันฟุตบอลช้าง FA คัพ 2022-23 รอบ 64 ทีมสุดท้ายที่สนามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตปฐมเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาหลังจากที่โตโน่ต้องไปซ้อมว่ายน้ำเป็นเดือนเพื่อทำภารกิจว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงในโครงการ One Man the River 1 คนว่ายหลายคนให้ สำหรับเกมดังกล่าวโตโน่ภากินคำวิไลศักดิ์วัย 36 ปีได้โอกาสลงสนามมาเป็นตัวสำรองพร้อมกับได้รับหน้าที่ให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมก่อนพาทีมอยุธยายูไนเต็ดบุกเอาชนะทัพหลวงยูไนเต็ด 4-2 ทำให้ทะยานผ่านเข้าสู่รอบ 32 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จโดยโตโน่ได้เปิดใจผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวระบุว่าความสุขเมื่อวานนี้ที่นครปฐมดีใจที่ได้กลับมาเจอเพื่อนได้กลับมาลงแข่งหลังจากที่ต้องไปซ้อมว่ายน้ำเป็นเดือน แล้ววันนี้เราก็ชนะทีมที่ดีๆทั้งบรรยากาศในทีมรวมถึงกองเชียร์ของพวกเขาขอให้โชคดีในเส้นทางต่อจากนี้นะครับทัพหลวงยูไนเต็ดส่วนพวกเราอยุธยายูไนเต็ดหนทางยังอีกไกลนะเพื่อนไปด้วยกันนะทุกคนถ้าเรายังรักยังสามัคคีกันจริงใจให้กันและพยายามพัฒนาตัวเองในทุกๆวันเรามีโอกาสที่จะทำให้แฟนบอลมีความสุขอาทิตย์นี้นัดที่ 12 มาเชียร์กันเยอะๆนะครับที่บ้านของเราอยุธยา